สวัสดีครับแฟนๆของอู่ช่างตั้มมหาสารคาม พบกันเช่นเคยเสาร์วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่จะมารีวิวก่อนส่งลูกค้าทาง กุดจับ จังหวัด อุดรธานีครับผม ตัวนี้เป็นดัมมือ ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วครับผม สเปคของดัมมือคันนี้ กว้างสองเมตรครับผม ยาวสามเมตรห้าสิบครับผม สูง เมตรยี่สิบครับ ตัวนี้เป็นดัมมือ ใหญ่ ที่ทางร้านที่เคยทำมาครับผม ตัวนี้เป็นยาวสามเมตรห้าสิบ แต่เก่าเคยเฮ็ดสามเมตร ลูกค้าสั่ง อยากได้ยาวอยากได้สูง ครับ เช่นเคยครับ ราวบนถอดออกได้ เพลาตัวนี้เป็นเพลา เพลา เอฟครับผม ยางมัน แปดสองห้าครับ ยางใหญ่ ผมใส่ยางใหญ่ให้ เพิ่มความสูง ของไอ้ ตัวพ่วง เพื่อจะดำได้สูงๆครับ เป็น กระทะเป็นขอบสิบหก ลวดลายสีสัน ตกแต่งให้เต็มที่ครับ เช่นเคยครับ สีผมก็เคลือบให้ เคลือบแลกเกอร์ให้ เพื่อความทนทาน เพื่อความสวยงาม ใส่กันไปยาวๆครับผม เปิดได้สามทางครับผม ราวบนก็ถอดออกได้ ส่วนคัสซี่ตัวนี้ครับผม คัสซี่เหล็กรางน้ำนะฮะ คัสซี่รับ เป็นเหล็กรางน้ำนะฮะ ส่วน คัสซี่ตัวถังเป็นเหล็กรางน้ำหนาซี่ครับ เป็นปากนกแก้ว เป็นขอนรับปากนกแก้ว ย่ำดึงตัวนี้ครับผม ดึงตัวนี้ ก็สิดีกว่าครับ ท่านใดกำลังมอง หาสาลี่ครับ ดัมมือ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ เป็นดัมมือยาวที่สุดในย่านนี้แล้วครับผม ใหญ่ยาวครับผมตัวนี้ ผมดำให้เมืองแล้วครับผมตัวนี้ ส่วนดำขึ้น ดำขึ้นแล้วตัวนี้เป็นขาค้ำครับ ค้ำโดยอัตโนมัติ บ่ต้องแล่นเอาหาขาค้ำขาหยังไป รองครับผม ตัวนี้ดำขึ้นปั๊บ ที่ไหลค้ำอัตโนมัติเลยครับผม บ่ต้องเสี่ยงเข้าไป หาเหล็กหาหยังเข้าไปค้ำครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ อู่ช่างตั้มมหาสารคามครับผม ชอบสีใดมักสีใดก็ ออกแบบมาให้ได้ครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ลายจัดหนักจัดเต็มครับผม ส่วนท้ายตัวนี้ครับผม ท้ายตัวนี้ก็บ่ได้จูพื้นครับผม แถมไฟให้นำครับผมตัวนี้ เป็นไฟ แอล อี ดี อย่างดี ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ครับผม อู่ช่างตั้มรับใช้บริการ มีรับส่ง ถึงที่ครับผม ธรรมดา ดำมือ ดำไฮดรอลิก เฮ็ดให้ได้เบิดครับผม ลวดลายสีสันบ่ต้องห่วงครับ อู่ทาง ช่างตั้มนี้จัดให้ จัดหนักจัดเต็มให้ครับผม ฝากไว้ด้วยจักคันเลยนะครับผม ที่ช่างตั้มครับผม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม